อื้อหือดูครับน่ารับประทานมาก
แล้วจะเก็บไปทำไมเช้าอ่ะ
อื้อหือ
เห็นอยู่
แล้วอีกข้าวว่า
ควัน
อร่อยด้วย ไม่ได้ลองนะเค็มเปื่อยนะ มันเค็มมันมันอร่อย
เดี๋ยวนี้กินเมนูเด็ดครับ
เมนูเด็ดครับเมนูเด็ดกะเพราครับ
บอก เด็ดกะเพรา
ต้องบอกคำเดียว
บอกยี่ห้อไม่ได้
เมนูเด็ด
ต้องบอกคำเดียวว่า
บอกยี่ห้อ
อือหื
ของสูง
อ
แซ่บจ้าเนี่ย
โอ้ยไหลหนักนะสองโลมั้ง
เกือบสิบตัว
เด็ดกะเพราครับกะเพราประมาณ เยอะมากให้ผมเด็ดคนเดียวคนนั่งดูเยอะ
ใช่ถึงเวลาช้าหน่อยมันได้อันนี้เขาเรียกว่าดี ปรี ดีปรี
ดีเดือนไม่มีไงพี่
เฮ้ยร้อนมือสั่นเลยมือสั่นเลยร้อน
หน้าคนตำไม่หน้าคนตำอ่ะ
หยิบอันนั้นใส่ก่อนเลย
ดอกกระเพรา
อันนั้นมัน
โน่ดูหน้าคนตำนั่นไปเซ็ตผมมาละ
อันนั้นมันสด อันนั้นมันสดมันเหี่ยว
ไปเซ็ตผมมา
เฮ้ยดูผมมันอื้อหือ
เหมือนไอ้ไอ้ลูกไก่ตกน้ำเลย
ปาดให้เอี่ยมมาเลยนะ
เหมือนลูกไก่ตกน้ำเลย
นี่ไงดูเลย เอาไปเอาไปเอาไป
รสชาติอร่อย
เข้าตาเลยสักพัก
เนี่ยโอ้โห
โอ้ฝนก็หยุด เราทำการล้วนก่อนครับผม ให้มันสุก แล้วก็เอาไปผัด
มาดีอันนั้นยายถุงนึง
นี่ครับนี่ครับผมชิมครับโอ้โหง่วงแล้วครับแม่ครัว
มาก
ฉันนับหนึ่งสองเท่าไหร่จ๊ะ
ล้วนเสร็จแล้วครับนี่ตับน่ากินว่ะ ตับ งั้นนะ ทรงผมเป็นไงครับก็ต้องมีระเบียบวินัยก็ต้องเป๊ะ โอ้โหผัดน้ำมันมะพร้าวซะด้วย เพื่อสุขภาพไหมพี่ยอด สุขภาพดี หอมมะพร้าวขึ้นมาเลย หอมดีปีขึ้นมาเลย ใส่ไปกี่เม็ดนะ
ใส่เจ็ดเม็ด
เจ็ดเม็ด คั่วคั่วคั่วพริกแกงครับให้สุกก่อนให้หอมก่อน ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวจะเหม็นตุ ขาดไม่ได้ครับ น้ำล้างครก นี่อะไรนะ
ใส่ชูรส
ชูรสนะ
ไม่
ชูรส ชูรสกี่ช้อนน่ะ รสดี เน้นเน้น บอกยี่ห้อไม่ได้ น้ำมันหอย ก็คั่วแห้งอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาขนาดไหน
ช่ำๆเลยสวย
เนี่ยดี
ใส่พริกอ่อนลงไป
น้ำตาลไม่ใส่ใช่ป่ะ
โอ้โห
อะไรวะยายดวง
กะเพราเป็นไร่เลย
เมื่อกี้เมื่อกี้ปั๊มหมอถ้าชอบเทศมาหน้าบ้านนี่เลยมันปูนนะ บอกแล้ว
อื้อหือดูครับน่ารับประทานมาก ไปครับชิม ไม่ผิดหวังแน่ครับฝีมือพี่ยอดบอกได้เลยนั่นนะ อืม
เห็นแล้ววันนั้นมาเห็นอยู่ ไฟฟ้ามันต้อง เปิดปิดด้วยมือ
น่ากินมาก
ยอด
ชิมเลยพี่
แต่ก็ต้องรีบขาย
สวัสดีครับ
ทำไมถึงไม่ยอมโชว์ฝีมือในวันนี้หรือว่าอยากชิมฝีมือคนอื่นบ้าง
ให้แต่ยอด ลองโชว์ฝีมือมั่ง นี่ครับ
ต้องเป่านะพี่ไม่ต้องเป่านะ
ได้แล้วเดี๋ยวลิ้นแตก
มาเห็นได้ไงเนี่ย เนี่ย สองร้อยเก้าสิบอะดูดิ ช้อนช้อนสั้น
ควันฉุยเลยพี่เนี่ย ควันฉุยเลยอร่อยอร่อยแล้วผมชิมไปคำแล้ว
ต้อง
เก๊กฮวยนะ
นี่ครับ เก๊กฮวย
ล้างคอล้างคอ แอร์ชิมเลย
สุดยอดครับ